มีการตีกลองต้อนรับแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นธรรมเนียมนะครับ เข้ามาดีเขาก็จะต้อนรับเราขอสี่ท่านที่ดื่มแอลกอฮอล์ได้นะครับ ด้านหน้าเลย
เป็นห้องอาหารจีนโบราณ โบราณดีนะครับ โอ้ มีโต๊ะเล่นไพ่ ห้องอาหารโต๊ะอาหารนะครับ อาหารมื้อนี้นะครับ โอเคครับผม อันนี้คือ ท่าเรือฟู่หลงเจิ้น เรากำลังมาที่ท่าเรือหลงเฟิ่งนะครับเพื่อที่จะมาล่องเรือ
จะมัวดูฉัน
คนแก่มาเที่ยวก็จะหนักหน่อยเพราะว่าขึ้นขึ้นลงลง
บันไดเยอะ
สวยงามมากครับ อันนี้เป็นล่องเรือโบราณนะครับ ล่องเรือโบราณ
แม่น้ำ
นะที่เราเห็นนะครับ
ล่องเรือแล้วนะคะ
ล่องเรือนะครับ เจ๊เจ๊หันหน้ามาหน่อยโอเค
ลงเรือแล้วนะคะ
ล่องเรือนะครับคุณยุ
ไปกันไปกัน
ไปไหน
เราล่องเรือกันไง อากาศดีนะว่าอากาศไม่ร้อนมากกำลัง
ครับครับฝนไม่มีด้วยโอเค ยอดเยี่ยม ข้างทางก็เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับ ทั้งสองฝั่ง
นี่ไม่เป็นไปตีกลองนี้ได้
ลงเรือ แม่น้ำ เฟิ่งหง ดูหมู่บ้านโบราณนะครับ งดงามมากนะครับ ธรรมชาติสุดๆน้ำก็เต็มตลิ่ง เรือก็ประมาณ หลายสิบลำอยู่นะครับ เป็นการ ทำมาหากินของหมู่บ้าน วิถีชาวบ้านแท้ๆก็เหมือนกับอัมพวาบ้านเรา เหมือนกับอัมพวาบ้านเราตลาดน้ำอัมพวา มีเรือล่อง วิถีบ้านๆ ฝายน้ำล้น ผู้คนก็จะมา เช่าชุดแต่งเป็นชุด ประจำถิ่น ชุดประจำถิ่นนะครับ ดูราวสะพานเนี่ย น้ำอาจจะขึ้นมาถึงตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเขียวปือเลย เขียวปือเลย โอ้น่ารักมากเลยครับน่ารักมาก ฝั่งนี้น้ำล้น ฝั่งนี้น้ำไม่พอ ครับเจ๊ก็รอถ่ายรูป เจ๊ก็รอถ่ายรูปเหมือนเดิม ว่าไง เอากัน เริ่มไปทานข้าวกันอีกมื้อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่ง ฟ้ายัง สว่างวาบอยู่เลย อันนี้เป็นเมืองใหม่ของฟูหลงเจิ้น ครับ อันนี้ก็รถขายผลไม้ ผลไม้รากไม้ แตงโม ลูกท้อ ลูกท้อสด อันนี้ก็ร้านอาหารนะครับที่เราจะไปทานข้าวกันนะครับ ฟูหลงเจิ้น เข้าเมืองฟูหลงเจิ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็น สิงโต หรือเสือ รอฟู หมู่บ้านเก่าฟูหลงเจิ้น
นะครับ
ระหว่างยืนรอตั๋ว
โบราณกู้หลงเจิ้น
ไหม
เดี๋ยวเวลาออกนะ ท่านเดินออกเนี่ยมังเนี้ยเขาจะไม่หอกสวน
วันนี้เขาจะมาดูโชว์นะครับ
青林古镇芙蓉镇参加第11届湘西摩尼狂欢派对。湘西摩尼节是华夏芙蓉文旅。
สวยงามมากครับ คนก็เยอะพอสมควร จะมีร้านชุดเช่านะครับ
สวย
คุณยุกว่าจะเช่าสักชุดหนึ่งแต่ไม่มีไซส์ครับ oversize
ก็เสียเลยนะ
ต้องกลับไปลดหุ่นอีกประมาณ7กิโล
10 โล
10โลครับผม ไม่งั้นก็จะไม่มีชุดสวยๆใส่ออกงานออก ถ่ายรูปเวลาไปเที่ยวนะครับ ผลพวงจากทุเรียนปีนี้นะครับ ร้านชุดเช่า เป็นชนเผ่าชุด เผ่าดั้งเดิมของเขา
ก็เลยใส่ชุด
อันนี้คือหมู่บ้านฟู่หลงเจิ้น ฟู่หลงเจิ้น โอ้ กำลังจะเดินไปน้ำตก เดินไปน้ำตก น้ำตกแล้วนะครับ ถึงน้ำตกแล้ว วิว น้ำตก ยิ่งมืดคนยิ่งเยอะ ไม่รู้มาจากไหนกันเยอะแยะไปหมดเลย ตะกี้นี้ยังไม่มีเลย ตรงนี้โอ้โห หลั่งไหลกันมาไม่รู้มาจากไหนกัน เยอะมากครับ กำลังเดินทางไปดูโชว์นะครับผม เจอกันครับ ถึงแล้วนะครับโรงแรมที่เราจะมานอนคืนนี้ พักผ่อนคืนนี้ ก็ ค่อนข้างจะ ทันสมัยใหญ่โตดีครับ สะอาดไม่ค่อยมีกลิ่นบุหรี่
อันนี้นอน3คนนะ
ถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันที่ห้องพักครับ ยกอะไรจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม